สวัสดีค่ะค่ะกราบขอบพระคุณพี่กิ๊กมากๆนะคะ ที่เมตตาแม่อำไพจ้า
ครับผม
ค่ะ นี่ก็ ใครประควานยกไปแม่อำไพนะคะค่ะเอาให้แม่อำไพได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณพี่กิ๊กมากๆนะคะ ที่ช่วยเมตตาแม่อำไพจ้ะค่ะขอให้พี่กิ๊กมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะหยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวค่ะ คะแนนที่มีกิ๊กท่านเมตตามาก็ขอให้กลับคืนสู่ธุรกิจของครอบครัวพี่กิ๊กเป็น พันเท่าล้านเท่านะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาพี่กิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ช่วยเมตตาต่อยอดให้กับบ้านเราค่ะ ที่เมตตาแม่อำไพของเรากราบขอบพระคุณค่ะ จ้าแม่อำไพก็ <laughs> กินไปเรื่อยๆเลยค่ะเนาะจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่กิ๊กคะที่เมตตาบ้านของเราจะให้แม่อำไพได้ทานผลไม้หวานๆนะคะขอบพระคุณที่เมตตาปิดร้านให้กับบ้านเรานะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แม่อำไพ ผลไม้หมดวันนี้ค่ะ หลังจากว่าที่สามวันผลไม้เราก็ไม่หมดค่ะ วันนี้ก็เป็นวัน เหมือนกับว่าเรานับหนึ่งใหม่ก็มีแม่พระค่ะพี่กิ๊กท่านช่วย เมตตาปิดร้านให้กับบ้านเราค่ะขอบพระคุณค่ะ